ผู้เสียชีวิตคนนี้อายุ 62 ปีนะคะ ก็เดินทางไปกับทางกลุ่มเนี่ยค่ะ รวม 3 คน เดินทางมาจากจังหวัดสมุทรสาครนะคะ แล้วก็มาท่องเที่ยวกัน แล้วก็เดินขึ้นยอดภูกระดึงจะไปพักค้างแรมกันที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยววังกวาง 1 คืน ปรากฏว่าช่วงสักประมาณ 14:20 น.ค่ะ เจ้าหน้าที่ซำกกโดนได้รับแจ้งบอกว่ามีนักท่องเที่ยวเป็นลมหมดสติห่างจากบริเวณซำกกโดนไป 300 เมตรนะคะ โดยมีแพทย์ซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวติดตามเจ้าหน้าที่ไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวด้วย จนเวลาประมาณ 14:30 น.หลังจากได้รับแจ้ง 10 นาทีเองนะคะ
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่แล้วก็แพทย์ก็ไปถึงจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปประเมินอาการของผู้ป่วยทำ CPR แล้วก็มีเครื่อง AED กระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจด้วย หัวใจเต้นค่ะอัตราการเต้นของหัวใจกลับคืนมา จากนั้นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยลงเขามา 300 เมตร ก็มาหยุดเพื่อตรวจสอบตรวจเช็คชีพจรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีถังออกซิเจนไปช่วยเหลือ แล้วก็นำผู้ป่วยลงมาจากเขาส่งโรงพยาบาลภูกระดึง จนเวลา 17:50 น.ค่ะ แพทย์พยาบาลช่วยกันทำ CPR จน 18:15 น.ใช้เวลาทำ CPR อยู่ 25 นาที ไม่สามารถกู้ชีพจรของผู้เสียชีวิตกลับคืนมาได้ จนต้องแจ้งญาติว่าเสียชีวิตนะคะ แพทย์ลงสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน อันเกิดจากโรคประจำตัวของผู้เสียชีวิตค่ะ แต่ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนแรกเหมือนกับว่าจะปฏิเสธ บอกว่าไม่มีโรคประจำตัว แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเกิดภาวะหัวใจเต้นเร็ว ภาวะหัวใจทำงานหนักเกินขีดความสามารถของผู้เสียชีวิตค่ะ
ครับนายสำเร็จภูแสนศรี ซึ่งเป็นหัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับได้เข้าช่วยเหลือตามขั้นตอนครับ โดยใช้เครื่อง AED นะครับในการกระตุ้นชีพจรให้กลับมาได้ เจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลรวมถึงนักศึกษาฝึกงาน ภาควิชาการแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ได้ปฏิบัติการช่วยเหลือชีวิตอย่างเต็มความสามารถแล้ว ประเด็นนี้นะครับถือว่าเป็นอุทาหรณ์นะฮะซึ่งทางเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเตือนกันนะครับสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวเพราะว่าในรายงานเนี่ยบอกว่ามีการวงเล็บเอาไว้เลยนะฮะ
ค่ะ
คือผู้ตายเนี่ยไม่มีการแจ้งว่าตนเองนั้น มีโรคส่วนตัวอะไร แต่ตามรายงานเนี่ยบอกว่าผู้ตายเองนะฮะเคยขึ้นไปเที่ยวภูกระดึงมาแล้ว แล้วก็เข้าใจว่า สมรรถภาพร่างกายของเรานะฮะสามารถที่จะขึ้นไปได้แต่ต้องบอกอย่างนี้นะฮะหากว่าใครยังไม่เคยไปที่ภูกระดึงนะครับ เป็นภูเขาที่ว่ามีความสูงชันนะครับต้องขึ้นไปเรื่อยๆ ต้องแบ่งแบบนี้ว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดคุณเอาสัมภาระไปคุณจะขนไปเองไหม หรือว่าคุณจะให้ลูกหาบเนี่ยขนไป เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณหาบไปเองทั้งหมดเนี่ย อาจจะไม่ไหว ระยะทางการขึ้นไปค่อนข้างที่จะใช้เวลาและชัน ต้องผ่านซ้ำอะไรต่างๆนะฮะแค่ซ้ำแรกเนี่ยบางคนแบบโอ้โหเหนื่อยแล้วถ้าเกิดว่าร่างกายไม่แข็งแรงพอ แต่ถามว่าถ้าเกิดว่าคนไม่แข็งแรงเนี่ยขึ้นไปได้ไหมเยอะแยะนะฮะขึ้นไปได้แต่ในกรณีที่ว่ามีปัญหานะฮะทางหัวใจจริงๆแบบนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์หน่อย แล้วล่าสุดคือทางอุทยานเองบอกว่าก็มีการติดต่อญาติไปแล้วก็เดี๋ยวจะ หาเรื่องของเครื่องบินนะฮะ นำตัวญาติเนี่ยเดินทางเพื่อที่จะมารับศพของผู้ตายเนี่ยเพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วเป็นเรื่องใกล้ตัวนะคะอาการหรือว่าภาวะหัวใจล้มเหลวแบบเฉียบพลันเนี่ยค่ะเกิดขึ้นได้1ใน5ของคนไทยสามารถเป็นโรคนี้ได้นะคะแล้วก็ผู้เสียชีวิตอย่างคนนี้ค่ะเขาอายุ
ครับ
62 ปี
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วคุณหมอบอกว่า 40 ปีขึ้นไปเนี่ยมีโอกาสเป็น
อืม
มีโอกาสเสี่ยงได้แล้วนะคะก็ขอให้ตรวจสอบสภาพร่างกายกันนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะเดินขึ้นเขา
ครับ
เดินขึ้นภูหรือว่าไปท่องเที่ยวลักษณะของการออกกำลังกายแรงๆวิ่งหรือว่าปั่นจักรยานก็มีโอกาสเป็นได้หรือไม่ต้องวิ่งในที่โล่งแจ้งนะคะ
ครับ อืม ฮะ
วิ่งในฟิตเนสออกกำลังกายในฟิตเนสเนี่ยก็เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะทำนองนี้เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบร่างกายอยู่เสมอนะคะ
อืม ครับ
ถ้าหากว่าเดินออกกำลังกายไปขึ้นเขาขึ้นภูรู้สึกอาการเหนื่อยหอบ
ครับ
ได้ยินเสียงหายใจของตัวเองหายใจแรงเลยหัวใจเต้นเร็ว
เออ อืม
รู้สึกตัวได้อย่าฝืนนะคะ
อืม
ให้นั่งพักเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นอาการหนักๆมากๆเนี่ย ระบบการรับรู้ของประสาทเนี่ยจะรู้สึกสับสนแหละ
อืม
มึนงง
ครับ
นะคะอันนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่อาการหมดสติได้
ตามดอยตามภูตามหน้าผาอย่างหน้าผาล่าสุดมีเหตุการณ์ว่านักท่องเที่ยวหญิงคนหนึ่ง ไปท่องเที่ยวที่อุทยานนะครับแห่งชาติเขื่อนศรีนครินทร์และผลปรากฏว่าในช่วงของค่ำคืนที่ผ่านมาหรือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยฝนตกลงมาอย่างหนัก ผาลื่น หญิงคนนี้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวฮะเขาก็เดินไปอยู่ที่ริมผาปรากฏว่าลื่นฮะ ตกหน้าผาไปความลึกเนี่ยประมาณสัก5 เมตร เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแล้วขาครับหักผิดรูปด้วย ล่าสุดคือว่าก็นำตัวเนี่ยส่งขึ้นมาได้แล้วนี่คือว่าเหตุการณ์ล่าสุดเลยเนี่ยนะฮะ
ค่ะแต่ว่าดูอย่างกรณีที่เรานำมาเสนอนะคะในจุดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะก็จะมีอุปกรณ์ในการช่วยชีวิตนะคะอย่างอันนี้เขามีกระเป๋าฉุกเฉินแล้วก็มีเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจกระตุ้นอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็รอบนี้เนี่ยพอดีว่ามีนักท่องเที่ยวที่เป็นหมอ
ครับ อืม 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 ครับ ฮะ อืม ครับ
ก็เข้าไปช่วยทำ CPR ด้วยคือมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งคนช่
เออ อืม
วยได้อย่างทันเวลานำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันเวลาแต่ว่าก็ไม่สามารถช่วยชีวิตไว้ได้ค่ะ
ครับ อืมแสดงความ